ผลการดำเนินงาน Success Story โรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชร โรงพยาบาลพังโคน จังหวัดสกลนคร โรงพยาบาลพังโคน เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 120 เตียง บริหารงานโดย แพทย์หญิงพิรุณี สรรพโส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังโคน มีนโยบายที่สอดรับกับกระทรวงสาธารณสุข ที่จะเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ Smart Hospital โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการให้บริการผู้ป่วย และการใช้บริการต่างๆ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการนำระบบซิงค์ข้อมูลเครื่องวัดความดันโลหิต เข้าระบบ HIS อัตโนมัติ Smart Sync Auto เนื่องจากปัจจุบันโรงพยาบาลหลาย ๆ แห่งในประเทศไทยกำลังประสบกับปัญหาผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล ทำให้ผู้ป่วยต้องรอคิวในการรักษานาน การเบิกจ่ายค่ารักษาและรับยาเป็นไปอย่างล่าช้า รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอต่อการให้บริการ ดังนั้น โรงพยาบาลจึงได้เริ่มนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อแก้ไขปัญหาข้างต้น การวัดความดันโลหิตเป็นการตรวจร่างกายที่สามารถให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ หัวใจและหลอดเลือดเบื้องต้น ซึ่งทำได้ภายในเวลารวดเร็ว โดยไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดใด ๆ ขั้นตอนการใช้งานระบบซิงค์ข้อมูลเครื่องวัดความดันโลหิต เข้าระบบ HIS อัตโนมัติ Smart Sync Auto เสียบบัตรที่ตู้ Smart Kiosk กดเลือกแผนกที่ต้องการเข้ารับบริการ รับใบนำทาง สแกนบาร์โค้ด ขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง เดินถือใบนำทางไปสแกน QR Code ที่เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ วัดความดันโลหิต ถ้าหากผู้ป่วยความดันโลหิตไม่ปกติ หน้าจอจะแสดงผลแจ้งเตือนที่หน้าจอทันที เจ้าหน้าที่จะให้นั่งพักเพื่อรอวัดความดันโลหิตอีกครั้ง ผู้ป่วยที่ความดันโลหิตปกติ จะมานั่งรอพบแพทย์ที่หน้าห้องตรวจโรค หลังจากนั้นดูลำดับคิวของท่าน เจ้าหน้าที่จะกดปุ่มเรียกคิวอัตโนมัติ เจ้าหน้าที่ดูหน้าจอแสดงผลว่ามีค่าความดันโลหิตปรากฏหรือไม่ เจ้าหน้าที่ทำการซักประวัติแล้วรอพบแพทย์ หลังพบแพทย์ ผู้ป่วยพบเจ้าหน้าที่ณจุด Exit Care ขั้นตอนสุดท้าย ผู้ป่วยรับยาแล้วสามารถกลับบ้านได้ หรือรับยาผ่าน Health Rider ในผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมัน เป็นต้น ประโยชน์ที่ได้รับหลังการใช้งานระบบซิงค์ข้อมูลเครื่องวัดความดันโลหิต เข้าระบบ HIS อัตโนมัติ Smart Sync Auto 1. ข้อมูลค่าความดันโลหิตของผู้ป่วยจะซิงค์ข้อมูลเข้าระบบ HIS อัตโนมัติ ทำให้ข้อมูลถูกต้องแม่นยำ 2. ลดระยะเวลาการรอคอยในการรับบริการที่โรงพยาบาล 3. ผู้ป่วยสามารถวัดความดันโลหิตด้วยตนเอง ตามคำแนะนำของเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ ทำให้ลดภาระหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์